ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาบ้านป๋าสอนะคะ มาเยี่ยมป๋าสออีกครั้งหลังจากที่นะคะป๋าได้ทานตัว ไอเก้าไปแล้วนะคะ มีอาการ ได้ผลลัพธ์แบบไหนบ้าง วันนี้จะเป็นการยืนยันจากปากป๋าสอนะคะ วันนี้จะให้ป๋าสอเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะป๋าสอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญเล่าให้นะคะคุณผู้ชมฟังนิดนึงค่ะป๋า
ก็
ก่อนหน้านี้ป๋ามีปัญหาสุขภาพยังไงบ้าง
ปัญหาสุขภาพก็ สูบบุหรี่จัด
<laughs> สำหรับคนสูบบุหรี่ค่ะ
ง่ายๆสำหรับคนสูบบุหรี่นะคนสูบบุหรี่ เรียกว่า
แล้วก็
สูบมานานเท่าไหร่ คือสูบตั้งแต่อายุสิบห้า
อืม ตอนนี้เท่าไหร่คะ
หกสิบสี่หกสิบห้า
อืม ค่ะ
กี่ปีห้าสิบปี
ห้าสิบปีเองค่ะ <laughs>
นะห้าสิบปี สะสมความ
ค่ะ
สะสมมะเร็งในร่างกาย
อ่า อ่า ค่ะ
แต่ยังไม่ถึงขั้นมะเร็งแต่ว่า
อืม
ลักษณะก็คือ
ค่ะ
เหมือนจะเป็นถุงลมโป่งพอง
อืม
ลักษณะเหมือนกำลังจะอยู่ในขั้น อาการทรุดหนักว่างั้นเถอะ
ค่ะ
เหนื่อยหอบ
อืม
เหนื่อยหอบแล้วก็หายใจ
ค่ะ
หายใจไม่ทั่วท้องหายใจไม่อิ่มไม่เต็มนะ
ค่ะ ค่ะ
กำลังเข้าสู่กระบวนการ ทุกข์ทรมาน
อืม
ทีนี้
ทรมาน
ทุกคนลูกหลานเหลนหลนเพื่อนฝูงปู่ย่าตายายพี่น้อง ทุกคนก็บอกเลิก
ค่ะ
มันเลิกไม่ได้
<laughs>
มันเลิกลองเลิกดูแล้วได้เดือนกว่า
อืม
แต่ผลปรากฏว่าเรา เราทรมานอย่างแสนสาหัส
อืม
คือถ้าเลือกจะตายก็คือเลิกได้
อืม
คือมันกินไม่ได้เลยกินไม่ได้ลองแล้ว
อืม
ทีนี้ก็เลย
ทุกวันนี้ยังโทษนะคะ
สูบสูบ
ทุกวันนี้ยังดูดไหมป๋า
ยังสูบอยู่แต่จะน้อยลงน้อยลง
ยัง อื ม อ่า ค่ะ
ถ้าตอนไหนที่เรา มันมันจะเป็นมันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้
ค่ะ
สังเกต ทานอะไรไม่รู้นี่
ค่ะ
ไอตัวไอเก้า
ตัว ไอเก้าเนาะเนี่ยป๋า
ไอเก้าตัวเดียวนะ
ตัวนี้ ไอเก้านะคะที่ป๋าทาน
ตัวเดียวลักษณะก็คือ จริงๆไปหาหมอมาแล้วล่ะไปโรงพยาบาลลูกไป แม่บ้านก็พาไปแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ค่ะ
เราก็ว่าเราไม่เป็นอะไรมากแต่มันยังเหนื่อยไอ้ความเหนื่อยมันเหนื่อยอยู่เวลาเราไปดายหญ้า
ค่ะ
เราไปแต่งตกแต่งสวนอย่างเงี้ยเราก็เหนื่อยเหนื่อยแล้วก็นั่ง แต่สักพักหายเราก็ทำอีก
ค่ะ
เราทำอยู่อย่างนี้คือออกกำลังกายเพื่อให้ได้เหงื่อ
คืออาการก็คือเหนื่อย
ทีนี้
ไอ
เหนื่อยไอ
หอบ
หอบนี่หอบก็เหนื่อยมากพร้อมๆกัน
ค่ะ <laughs> ค่ะ
แต่เวลาเหนื่อยมันไม่ไม่เหนื่อยเหมือนชาวบ้าน
อืม
มันจะเหนื่อยแบบเหนื่อยมากๆแบบหายใจ
หายใจสั้นๆอืม
หายหายใจโยกๆแบบแบบ เคยเห็นสุนัขหอบไหมล่ะเออนะหายใจทีๆเวลาเวลาเราหายใจมันไม่ไม่ถึงปอดนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้มันก็ทำให้เหนื่อยเอาละ ย่อๆทีนี้ก็
หลังจากที่ทานไปแล้ว
ก็ได้รับคำแนะนำเนี่ย
อืม
แม่บ้านเขาคุณสุดาเขา พาไปรู้จักคุณพรเนี่ยคนเนี้ย
ค่ะ พี่หมอสุดาเนาะ
ก็ไปไปเยี่ยมที่บ้านเขาก็แนะนำว่าถ้าปอดไม่ดีก็ถามว่าปอดไม่ดี
เออ
จะใช้ตัวไหนก็เลย
ค่ะ
ก็เลยได้มากล่องหนึ่งมีอยู่สามสิบแคปซูล
ค่ะ
ก็มาเริ่มต้นจากคำแนะนำนำของคุณพรก็บอกว่า เช้าสองเย็นสอง
ค่ะ
พอดีมันก็ ที่บ้านมีถั่งเช่า
อื
ก็กินประกอบกันกับถั่งเช่า
ม ค่ะ
ไอเก้าเนี่ยก็
ค่ะกับ
สองสองเม็ด
ค่ะ
สองแคปซูลแล้วก็เอาเอาตัวถั่งเช่าอีกหนึ่งแคปซูล
ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มทานมาวันนี้น่าจะเป็นวันที่ หกหรือเจ็ดนี่แหละ
ค่ะทานมาได้ประมาณห้าหกเจ็ดวันเจ็ดวันเนาะวัน
หก หกวันนี้ย่างย่างเข้าวันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดเนาะป่ะ
เอาเอาเริ่มผิดปกติวันที่สามแล้วกัน
ค่ะ วันที่สาม
วันที่สามนี่ คือไอหนักมาก <coughs> สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอหนักมาก
ค่ะ
เราก็ว่ามันไอทำไมกันนักกันหนาแต่ว่าขณะที่ไอนี่ คือมันดันเสลด
ค่ะ
เสลดมันออกมา
เสลดอืม
ออกมา เยอะมาก
อื
มากมากอ่ะไม่ใช่ว่าไม่ใช่เยอะธรรมดา
ม ซึ่งปกติมันไม่ได้ออกเยอะอย่างนี้ใช่ไหมป๋า
ไม่ไม่ไม่มันเหนียว
อ๋อ
มันเหนียวติดคออย่างเดียวเหนียวเหมือนกันกับ
ติดคอ เออ
เหมือนตังเมอ่ะ
ตังนี้เออ
อ่ามันเหนียวแต่มันใสนะ
ค่ะ
เหนียวใสๆมันมันเสลดมันพันอยู่ตามลำคอ
แต่หลังจากทานแล้ว ค่ะ
เวลาหายใจเข้าออกมันจะ มันจะฮอกแฮกฮอกแฮกฮอกแฮก
ค่ะ
ทีนี้ก็ เราก็มาสังเกตเราไอแต่ว่าไอขณะเดียวกันมันดันเสลดออกมา เราก็ถุยทิ้งแล้วไปนั่งอยู่โน่นผมไปนั่งอยู่ที่ที่สวนป่า
ริมป่า
อ่าริม
ริมแม่น้ำ
สวนสวนมะละกอริมแม่น้ำ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ขุดหลุม อ่าเพื่อเพื่อถุยน้ำลาย เราก็สังเกตดูว่า ถ้าประมาณดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเกือบลิตรนะ
โอ
วันนั้นทั้งวันนะ
้ ค่ะ
วันนั้นทั้งวันแต่มันก็ไม่ถึงกับหอบ
ค่ะ
คือไอมันจำเป็นต้องไอ
อื มค่ะ
ถ้าไม่ไอมันก็มัน
มันมันก็
มันก็มาดันเนี่ย
ค่ะ
มันมาจุกอยู่ที่หลอดหลอดลมเรา
ค่ะ
เราก็ต้องไอไอมันก็ โอ๊ะโป๊ะ
โอ้
แล้วก็ถุยออกเราก็ดูว่าลักษณะมัน
อืม
ข้นข้น มันข้นข้น
ค่ะ
มัน
บอกออกมาเยอะเลย
เยอะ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 มากเยอะมาก
ค่ะนั่งไออย่างเดียวเลย
นั่งนั่งนั่งไอเอาเรียกว่าเอา
<laughs> เอาเสลดออก
เอาเสลดออก
พอออกแล้วมันโล่งไหมป่า
มันก็โล่งสิทีนี้
อืม
หายใจเราก็หายใจลึกๆได้
อื
พอเรานั่งสักพักหนึ่งลองดูดิ
ม
ก็เลยคว้าได้มีดตะขอ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไปดายหญ้าโล่งเลย
อืมโอ้มีกำลังแล้วก็ไปดาหญ้าได้เลย
อ่าก็ก็ ไม่อยากทดสอบว่า อ่าถ้าถ้าเราหายใจลึกๆเนี่ยเวลาทำงานเราจะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้เราเหนื่อยหอบเหมือนใจจะขาดไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็ทดสอบเราดู ทดสอบกำลังดู
ค่ะ
ก็ได้ได้เหนื่อยแต่ว่า
ค่ะ อืม
มันก็ไม่ถึงขนาดขนาดว่า ใจจะขาด
ค่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
เราก็มานั่งพัก ทำจนเสร็จ
อืม
แล้วเวลามา มานอนเนี่ยก็
ค่ะ
ในคืนนั้นก็ไอบ้าง
อืม
ก็เรียกว่าไอถี่ขึ้นแหละ
ค่ะ
มีวันเดียววันที่สาม
อืม นะคะ
สี่ห้าหกมานี่
ทานไป สาม วันนะคะ
สี่ห้าหกมานี่ สิ่งที่เห็นชัดๆก็คือ มันง่วง
เออ
มันโคตรหลับ <laughs> คือคือถ้าใครที่ฟังอยู่เนี่ยนะใครใครนอนไม่หลับนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ใครนอนไม่หลับ
อืม
ใครก็ตามผู้หญิงผู้ชายก็ตามคิดในความรู้สึกผมนะ ผมว่าใครก็ตามที่นอนไม่หลับเนี่ยบอกว่าโอ้ตาแข็ง
อืม
อยากหลับอยาก ง่วงสองทุ่มนี่ไม่ต้องไม่ต้องถามอะไร
ค่ะ
ไม่ต้องถามปกติสี่ห้าทุ่มจะเที่ยงคืน ค่อยเริ่มรู้สึกจะง่วงแล้วก็หลับ
อืมปกตินี่คือหลับยาก
ก็ก็ ใช่ก็ไปตื่นแล้วตีสี่ตีห้า
ค่ะ
ตีสี่ตีห้าเราก็ตื่นแล้วเราก็มาดูโทรศัพท์ดูข่าวข่าวอะไรแล้ว แต่
แต่หลังจากทาน
ตอนเนี้ย
<chuckles>
<laughs> มันจะมีอยู่สองมันจะมีอยู่สองช่วง
เออ เออ
อ่า ผมกินเช้าตื่นเนาะตื่นขึ้นมาท้องว่างนี่กินเลย
ค่ะอืม
เลยสองเม็ดกับถั่งเช่าแคปซูลหนึ่ง
อืม
ทีนี้หลังจากนั้นประมาณเก้าโมงเก้าโมงครึ่งผมจะผมจะกินข้าว
ค่ะ
ผมจะกินข้าว เสร็จปุ๊บกินข้าวเสร็จเนี่ย ต่อให้คุณนั่งอยู่ไม่เกินสามสิบนาที
เออ
คุณจะรู้สึกอยากสลบเลยอยากนอนง่วงครับง่วง
โอ้ นั่น
หลังกินข้าวเช้าจะต้องนอนไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมง
ซึ่งปกติอาการนี้ไม่มี
แล้วแต่ ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อ
ทีมก็ หลับปัก
อืม
พอตื่นเราก็ไปที่สวนไปที่สวน
ค่ะ
ทีนี้ตอนเย็นพอตกเย็นเนี่ยประมาณสองทุ่มเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่รีบขึ้นมาจากสวนเข้ามาบ้านเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่รีบกินข้าวหลับก่อนเลย
อื
หลับก่อนเลยทีนี้เราก็ตั้งใจว่าเออก่อน
ม
ก่อนมืดก่อนค่ำดวงอาทิตย์ มันจะรับฟ้ามันจะตกดินมันจะมืดนี่ เราก็กินซะสองเม็ด
อา มันจะได้หลับง่าย
ไม่นานไม่ถึงสามสิบนาทีไม่ถึง
<chuckles> ค่ะ
คือตาเนี่ยมันจะแสบ
เออ
มันหนักมันหนัก
ค่ะ
เหมือนเราไปดูหมอลำดูลิเกดูอะไรค้างคืนเราง่วงจัดๆนะครับอาการนั้นนะอาการนะอาการแบบง่วงอะ
เออ เออ อืม ค่ะ ค่ะ
คือในสมองไม่มีอะไร
ค่ะ
ไม่มีหนี้ร้อยล้านแสนล้านมีอย่างเดียวคือจะจะหลับไม่ได้
<chuckles> อื
ถ้าไม่หลับนี่คือชีวิตนี้
ม เห็นไหมคะ
ดับสูญแน่ว่างั้นเถอะ
อื ม เห็นไหม
เรียกว่าพอจะหลับเนี่ยเอนหัวลงไปเนี่ยผมว่ายังไม่ถึงหมอนผมว่าหลับอยู่ตั้งแต่ตรงเนี้ย ผมว่าหลับหลับเลยหลับ
<chuckles> อาๆ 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 เห็นไหม
ไม่ต้องรอว่าหลับเถอะหลับเถอะไม่มีไม่มี
ค่ะ เออ
เขาเรียกหลับสลบ
หลับ Deep sleep คือหลับลึกว่างั้นเถอะนะ
เอ่อ ลึก
ค่ะ
มันลึกแบบไม่มี
เนี่ย ไม่มีอะไรกังวลไม่มี
ไม่มีหวาดผวาไม่มีทาแล้วไม่มีบ้าบอคอแตกมีอย่างเดียวยิ่งหลับยิ่งมีความสุข
<chuckles> เออ เออ อื
อ่าเอางี้ดีกว่านะ
มสุดยอดมากเลยค่ะ
อ่า คือคือถ้าไม่ได้หลับนี่คือทุกทุกขนาด
อืม
แต่ถ้าได้หลับแล้วโอ้
ค่ะ
มันหายใจมันนอนมันเหยียดไปทางไหนแบบนี้มันก็
โอ้แบบมีความ
คือมันมีความสุขอะครับ
โอ้
มีความสุข
ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยมานานมากหรือยังคะป๋าอาการแบบนอนเขาเรียกว่านอนหลับแล้วก็แบบว่า
อ๋อมันก็
เนี่ยเนี่ยมานั่งอยู่ด้วยกัน
ไม่เคยเป็นไม่เคยเป็น
ใช่ไหมคะ ปกตินั่งอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะป๋าเนี่ยจะไอไอแล้วแต่เนี่ยแต่มานั่งเนี่ยนะคุยเนี่ยไม่ได้ไอเลยค่ะเห็นไหมคะอืม
คือ ใช่ไอ ไม่ไอไม่ไอไม่ไอเดี๋ยวนี้ไม่ไอ เดี๋ยวนี้จะมีไอบ้างคือตอนเช้าเช้านี่
ค่ะ
พอเราตื่นนอนเราเราต้องไปเราต้องไปจุด
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปจุดที่เรา เราไปถุยเสลดอะอยู่ในป่าในสวน
ค่ะ อื มค่ะ
เราก็ไปไอไอออกมาประมาณสัก
อืม
ห้าครั้งสิบครั้งเอาสักสิบครั้งแล้วกัน
อืมห้าครั้งสิบครั้งเนาะ ค่ะ
ก็รอให้มันไอ
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ลดลงลดลง
อืม
ลดลง
ที่
ไอไอที่เหนียวเหนียวนะเหนียวเหนียวมันก็ลดลงลดลง
ค่ะ
ทีนี้เราก็เออเราก็สังเกตว่า
ค่ะ
มันก็โอเค
ค่ะอยากให้ป๋าฝากถึงคนที่มีอาการเหมือนป๋าแล้วว่าอ่าป๋าได้ทานแล้วแล้วก็มั่นใจอยากฝากถึง
ดีขึ้น
ยังไงกับเขาบ้างนะคะ แล้วมีอย่างหนึ่งนะคะขอโทษทีอยากให้พี่หมอสุดาขอขอดูตัวถั่งเช่าที่ป๋าทานหน่อยมีไหมคะเอามาให้ดูหน่อยเดี๋ยวเผื่อเผื่อบางคนที่ได้ชมคลิปนี้ว่าเอ๊ะป๋าทานถั่งเช่าตัวไหนทานคู่กับตัวไหนตัวถั่งเช่านี้มันก็จะทำให้เรามีเขาเรียกว่ามีพละกำลังนะป๋า
ถ้า อืมก็
นะค่ะอ่าเดี๋ยวพี่หมอไปเอาหยิบมาให้ดู
ก็ส่วนมากแล้ว ยายสุดาเนี่ยเขาจะ
ค่ะ ดูแลสามีดีนะเนี่ยเนี่ยพี่เนี่ยค่ะ
ไม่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 
ค่ะ
เขาทำหน้าที่ของเขาอย่างนี้อยู่
อะไรก็แล้วแต่ดูซิจัดสรรหันหามา
เขาทำอย่างนี้เสมอมาเขา
ค่ะเห็นไหมคะ
คือถ้าอะไรที่ที่เข้าไปเจอเขาก็จะเอามาให้ทานนะ
ค่ะ ค่ะ เออนะ
ไม่บอกว่าดีหรือไม่ดีแต่มัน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 ยิ่งกว่าว่าคำว่าดีก็คือว่า
ค่ะโอ้นี่ค่ะ
บอกว่าดีอย่างเดียวไม่ได้มันต้องบอกยิ่งกว่าคำว่าดีก็คือ
อันนี้นะคะ
ทุกอย่างที่มีอะไรคิดว่าดีก็เอามาให้กินว่างั้นเถอะ
ค่ะ อันนี้ป๋าทานตัวนี้ใช่ไหมคะถั่งเช่าเนี่ยค่ะใช่ไหมคะ
ไม่เพิ่งเพิ่งเคยเห็นกล่องวันนี้แหละ
ใช่นี่ถังปกติมันเป็นแผงแบบนี้ใช่ไหมคะ
นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย
ค่ะอันนี้ก็เป็นถั่งเช่า
อ่ะอันนั้นอันนี้เพิ่ง
นะคะของ
ผมเพิ่งเห็นกล่องครั้งแรกนะ
ของ ไอ ดี เอ็ม เราเนี่ยแหละค่ะ
ยังไม่รู้ว่า
เห็นไหมคะ
มาจากไหน
อ่า
ครับนี่แหละครับทานกับตัวนี้
เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
อ่ะ
หนึ่งกล่องมีสามสิบแคปซูลนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็สามสิบแคปซูลเหมือนกันป๋าทานคู่กันก็คือ
คู่กันคู่กัน
วันละเช้ากับเย็นนะคะเช้าสองนะคะเช้าตัวนี้สองแต่ถังเช่านี่หนึ่งนะคะแล้วก็เย็นนะคะก็
เช้าสองเช้าสอง ใช่ใช่ใช่ อันนี้
ไอตัว
สองไอเก้าสอง
ไอเก้าสองแล้วก็ตัว
ถังเช่าหนึ่ง
ถังเช่าหนึ่งก็ผ่านไปก็เขาเรียกว่าประมาณเจ็ดวันเนาะป๋าเนาะเจ็ดวันแล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าสุขภาพป๋าเนี่ยเขาเรียกว่า
เจ็ดวันเจ็ดวัน
คือแบบต้องบอกเลยป๋าพอใจกับสินค้านี่มากน้อยขนาดไหนคะป๋า
ที่ชัดคือหายใจโล่งเอาอย่างนี้ดีกว่านะ
ค่ะโอ้ค่ะคนเราพอหายใจโล่งแล้วก็
ที่ชัดนี่ แล้วก็ที่ดีใจอีกส่วนหนึ่งก็คือมันน่าจะ เสลดมันออก
ค่ะ
พอเสลดออกออกทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่ไอ
ค่ะ
พอไม่ไอแล้วก็เราหายใจได้ลึก
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เห็นแต่ถ้าจะให้ชัดก็คือ
ค่ะ
อ่า ถ้าทานไปสักพักหนึ่งได้อีกสองสามวันนี่ก็น่าจะหมดแล้วเดี๋ยวก็จะได้สั่งซื้อใหม่
ค่ะ ค่ะได้สั่งอืม
อ่าแล้วเสร็จนี่ก็จะทานไปสัก
สุขภาพเนาะ
สี่ห้าห้าถึงสิบกระปุกอะครับ
ค่ะ จะได้ชัดเจนเนาะ
ดูไว้สักสองสามเดือนเอางี้ดีกว่านะสักสองสามเดือนดูว่า
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะไปตรวจ จะไปขออนุญาตคุณหมอประจำว่า เอ่อขอตรวจดูปอดหน่อย
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันมีอ่าแผ่นฟิล์มเดิมอยู่
อืม นี่แหละป๋าเป็นตัวพิสูจน์เลยเนาะ
อ่าที่ที่ ที่เนื้อเยื่อของปอดนี่มันเสียหายทรุดโทรมนะ
ค่ะ
เขาก็เอาไปเปรียบเทียบกันก็
ค่ะ ค่ะชัดเจน
ถ้า ถ้าเราไปตรวจดูว่า
ค่ะ
โอเคป๋ามันดีขึ้นอะไรอย่างนี้ ก็โอเคก็ถึงจะชัดเจนนะครับแต่ที่ถ้าใครสูบบุหรี่หรือเป็นภูมิแพ้
ค่ะ
หรือเหนื่อย เอ่อเหนื่อยง่ายๆนะเหนื่อยง่าย
ค่ะ แต่อาการ
นอนไม่หลับ
ค่ะ แต่อาการตอนนี้โดยรวมก็คือดีขึ้น
เอาเอาว่านอนไม่หลับ
แล้วก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นเนาะป๋า แต่ว่าบทพิสูจน์จะไปพิสูจน์กันอีกทีนึง คือเพราะว่าป๋าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการตรวจแล้วก็มีแผ่นแผ่นเอ็กซเรย์เดิมอยู่แล้วว่าปอดมีความเสียหาย
ไปตรวจ ไปตรวจ ใช่ เออเออเออ เสียหาย
เนาะป๋าแล้วก็หลังจากที่ป๋าจะลองอ่าทานไปอีกสักประมาณสักอ่าห้าหกกระปุกเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็จะไปตรวจอีกทีนึงว่าอ่าเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเขาเขาก็เป็นตัวฟื้นเซลล์นะคะป๋าฟื้นเซลล์ปอดตับฟื้นเซลล์ปอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ตัวนี้ดีมากๆสำหรับคนที่ดูดบุหรี่จัดแล้วก็นอนนอนไม่ค่อยหลับ เพราะตัวพรเองเดิมทีก็มีสุขภาพเรื่องปัญหาภูมิแพ้หนัก อาการเป็นเหมือนป๋าค่ะ คล้ายๆป๋า คือกลางคืนนี้เราหายใจไม่ออกเราก็จะนอนพลิกไปพลิกมา พอสุดท้ายมันก็เหมือนเรานอนไม่เต็มอิ่ม ตื่นเช้ามา มันก็เหมือนกับว่างัวเงียอยู่ กินกาแฟก็ยังงัวเงียอยู่ แต่หลัง
ใครนอนไม่หลับนี่กินเถอะ
ใช่ เออ แต่หลังจากที่ทานใช่
ลองดูนะลองดูนะ
หลังจากที่ทานมาแล้ว
ผมผมเป็นคนที่
หลับสนิทจริงๆเหมือนป๋านี่แหละค่ะ
มันไม่ใช่หลับธรรมดานะมัน
ค่ะ ค่ะ
มันโคตรหลับอะ
<laughs>
นะฮะเขาเรียกอะไรจะบอกว่าหลับลึกก็ใช่
นั่นแหละเนาะ หลับลึกค่ะ
นั่นแหละก็เรียกหลับลึก
ค่ะ
เพราะมันไม่มีว่าเอ่อสะดุ้งตื่น
เออ
นอนสองชั่วโมงสามชั่วโมงสะดุ้งตื่นไม่มี
ค่ะ ค่ะใครที่ไม่มี ใครที่เป็นอาการแบบนี้เนาะ เนี่ยป๋าซอยืนยันด้วยตัวเองค่ะ
อ่า
สำหรับวันนี้เนาะ ก็ขอบคุณป๋ามากเลยนะคะ
โอเค
ที่ ที่ที่แบ่งปันนะคะแล้วก็
โอเคโอเค ครับครับครับ
นะคะ ทริปหน้าต่อไปเราก็จะมาเก็บนะคะ
เป็นเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
อ่า เคสของป๋าดูว่าเพื่อป๋าบอกว่าให้เป็นวิทยาทานเลย เพราะว่าป๋าเนี่ยอาการหนักแล้ว แล้วก็เราก็จะมาเก็บเคสแบบนี้ให้กับ
ก็ดูหน้านี่ครับดูหน้านี่ดูหน้าต่อไปนี่ดูว่าถ้าเลือดลมดี
อ่าผู้อ่า หน้า <laughs>
ปกติหน้ามันก็ผิวคล้ำอยู่แต่มันไม่ได้ดำแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้หลังจาก
ค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้ใสขึ้นนะ
หลังจาก อ่าจะดูแล ด้วยสมุนไพรต่างๆเหล่านี้นี่ดูว่ามันหน้าหน้ามันก็จะค่อยๆดีขึ้นเมื่อก่อนนี่มัน
ค่ะ มีเลือดฝาดเนาะ